ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาคลิปนี้แนวทางนี้ก็ใช้กับ 1 สิงหาคมแต่เลื่อนมาเป็นวันที่ 31 กรกฎาคม เราไปชมกันเลย เราไป ชมกันเลยเจ้านี้ก็ เป็นแนวทางดับ ร้อยสุดเอ ฝากมาดับ 2ฝากมาดับ2ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้10 บน เจ้านี้ก็ฝากมา 6 7 8 9 0 1 2 3 4ฝากมา9ตัวขาด5ตัวเดียว ต่อมาครับ หน่วยบน ฝากมา8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7ฝากมา9ตัว ต่อมาครับ ใบนี้ เจ้านี้ก็ฝากมา3 6 7แล้วก็คู่3 6 3 7 6 7 3 6 7 3 6 3 7 6 7ต่อมาเลยเจ้านี้ 10หน่วยบน3ตัว อดีตที่แล้ว ฝากมา890แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา345 345แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับเจ้านี้2ตัวล่าง62 63 72 73เจ้านี้ครับชาวโรจน์ แนวทางชุดเต็มล่าง86 96 06 26 36 38 98 08 28 38 80 90 00 20 30 82 92 02 22 32 84 94 04 24 34ต่อมาเลยเจ้านี้ทรัพย์เศรษฐีคู่ต้นบน ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน คู่35 35แนวตั้นใหม่นี้ครับเราไปชมกันเลย ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา4คู่ 31 39 41 49ต่อมาใบนี้ครับ เป็นแนวทาง ของ หนุ่มราชเทวีและก็เกษตรนาย่า ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว วิ่งบน3ตัว901ผ่าน0แนวทางใหม่นี้ครับ 2 3 4 2 3 4แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยสวย ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่า อดีตเก่า ก็ฝากมาผ่าน คู่05 05 605ผ่าน05อดีตที่แล้ว อดีตที่แล้วฝากมา6คู่ผ่านคู่30 30ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมา แล้วครับท่านตัวใดเราไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา30 35 38 50 58 80ต่อมาครับใบนี้ครับ มิสเตอร์บอล มิสเตอร์บอลชุดเล็ก ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน3ตัวตด ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2 5 3 2 5 6 8 6 2 7 8 2 8 9 2 คู่53 56 6 2 8 2 9 2 0 2 ต่อไปครับใบนี้ ดับ10บน เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ดับหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียว ดับตัวเดียวหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ7ต่อมาเลยเจ้านี้ เป็นแนวทางตด3ตัว 972 973 974 072 073 074 ฝากมา6ชุดเป็นแนวทาง3ตัว ขอบคุณมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย